สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ระเบิดทิ้งต่อเนื่อง กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า 3 แห่ง เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และรถถังเทพของกองทัพอิสราเอล บุกยิงถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้ง และทหารราบยึดอาวุธฮามาสได้เป็นจำนวนมาก และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสทั้งวันทั้งคืนไฟลุกโชติช่วงชัชวาล เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซาประเคนของใหญ่นะครับใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสตึมสตึมใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้อง โดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ค้นพบและทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า 3 แห่งในพื้นที่เมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับรวมถึงอุโมงค์ที่เข้าสู่ดินแดนอิสราเอลด้วยนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลตามค้นหาจนพบและนำมาสู่การทำลายทิ้งระเบิดเสียหายยับเยินไปนะครับโดยอุโมงค์แห่งหนึ่งถูกพบครั้งแรกเมื่อ 10 ปีที่แล้วในช่วงสงครามฉนวนกาซาโดยอุโมงค์ดังกล่าวนั้นตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีทางอากาศส่งผลให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียชีวิตไปหลายคนนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวและในช่วงเริ่มต้นของสงครามที่กำลังดำเนินการอยู่อุโมงค์เดียวกันนี้ถูกโจมตีในปล่องอุโมงค์ที่โผล่ขึ้นมาในหลายพื้นที่นะครับจนทำให้ไม่สามารถใช้งานได้และต่อมาไม่กี่สัปดาห์ก็ถูกระเบิดด้วยมือของกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลรวมถึงกองทัพอากาศอิสราเอลด้วยนะครับที่วางระเบิดและยิงถล่มโจมตีเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแห่งนี้จะทำให้เกิดเส้นความร้อนนะครับที่กองทัพอิสราเอลระเบิดเส้นทางอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเป็นเส้นสีดำสีขาวนี้ออกมาเลยนะครับและอุโมงค์ใต้ดินแห่งที่ 2 ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอุโมงค์นี้นะครับถูกค้นพบครั้งแรกในปี 2014 นะครับและขณะนั้นได้ข้ามเข้าสู่ดินแดนอิสราเอลและถูกทำลายในเวลาต่อมานะครับและกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากลุ่มฮามาสไม่ได้ดำเนินการซ่อมแซมอุโมงค์นี้แต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลก็ได้วางระเบิดอุโมงค์ดังกล่าวเพื่อทำลายให้สิ้นซากไม่ให้มีโอกาสให้ฮามาสมาใช้อุโมงค์แห่งนี้เป็นฐานก่อการร้ายเพื่อโจมตีประเทศอิสราเอลได้อีกต่อไปนะครับเสียหายยับเยินเป็นผุยผงกันเลยทีเดียวและอุโมงค์แห่งที่ 3 นะครับถูกค้นพบครั้งแรกในปี 2562 นะครับก่อนที่จะมีการสร้างกำแพงกั้นชายแดนใต้ดินฉนวนกาซาขึ้นมานะครับตามการระบุของกองทัพอิสราเอลโดยอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้มีสาขาหนึ่งเข้าสู่ดินแดนอิสราเอลด้วยนะครับห่างออกไปหลายเมตรแค่นั้นเองและยังคงอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังและการควบคุมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ต่อมากองทัพอิสราเอลก็ได้นำวัตถุระเบิดที่ติดตั้งไว้ในอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวนะครับและนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดทำลายทิ้งไปในที่สุดนะครับพี่น้องเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายในการเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปและกองทัพอิสราเอลค้นหาแล้วนะครับว่าไม่มีตัวประกันอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวจึงนำมาสู่การทำลายทิ้งให้ย่อยยับไปในที่สุดนะครับซึ่งข่าวนี้ก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลรู้แล้วนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสขุดรูอุโมงค์ใต้ดินในฉนวนกาซามาหลายปีแล้วนะครับแต่ไม่คาดคิดว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะใช้อุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้มาบุกสังหารหมู่ชาวอิสราเอลแบบโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแบบนั้นนะครับมาวันนี้ได้เกิดเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นแล้วกองทัพอิสราเอลก็ตามมากวาดล้างทำลายอุโมงค์ใต้ดินทุกแห่งนะครับให้สิ้นซากต่อไปไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายได้อีกต่อไปนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นฉากการสู้รบที่รถถังเทพรุ่น Merkava ของกองทัพอิสราเอลได้จัดการทำลายตำแหน่งที่ตั้งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับในพื้นที่เขตคานยูนิสนะครับที่ระบุว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ในที่บริเวณดังกล่าวจำนวนอย่างน้อย 8 คนนะครับสุดท้ายก็ถูกรถถังเทพอิสราเอลรุ่น Merkava ยิงถล่มซัดตึมเข้าไปนะครับใส่ไม่ยั้งเข้าไปแบบนี้นะพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลโดยหน่วยทหารที่ขับรถถังของกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้นะครับที่ลั่นไกยิงกระสุนปืนใหญ่รถถังใส่ตำแหน่งซัดตุ้มแบบนี้นะครับตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตุ้มไม่เหลือแบบนี้นะครับซึ่งคาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนสยองทั้งหมดนะครับพี่น้องเพราะว่าไม่น่ารอดนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นและอยู่ในพื้นที่แคบด้วยนะครับพี่น้องกระจุกกันอยู่ 8 คนแบบนี้นะครับพี่น้องตามรายงานข่าวของกองทัพอิสราเอลที่รายงานไว้นะครับงานนี้ก็กินกระสุนปืนใหญ่รถถังของกองทัพอิสราเอลไปเต็มๆนะครับซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไปเต็มๆนะครับพี่น้องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีกันเลยทีเดียวนะครับใครรายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับที่อยู่ดีว่าดีไปทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามมากวาดล้างตามมาปลิดชีพแบบนี้อยู่ร่ำไปนะครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและยังมีภาพที่ทหารอิสราเอลตามมายึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกสูงต่างๆได้จำนวนมากอีกด้วยนะครับที่เป็นดินปืนระเบิดนะครับพี่น้องชุดนี้ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้สำหรับการทำระเบิดนะครับและทำอาวุธต่างๆที่จะโจมตีใส่ทหารอิสราเอลนะครับแต่ในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกกำจัดไปแล้วจึงนำมาสู่การตรวจค้นบริเวณที่แห่งนี้นะครับและนำมาสู่การยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแห่งนี้ได้ในที่สุดนะครับพี่น้อง งานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ถูกทำลายและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้จำนวนมากอย่างต่อเนื่องนะครับ และจะดำเนินการต่อไปจนกว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับฮามาสอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของฮามาสรวมถึงชีวิตของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะหายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah รวมถึงจุดปล่อยจรวดและโครงสร้างทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องทั้งคืนทั้งวันเลยนะครับ จนมีภาพวิดีโอที่ถ่ายไว้โดยทั้งประชาชน ชาวเลบานอน หรือกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ครับถ่ายไว้ว่ามีการโจมตีอย่างรุนแรง จากกองทัพอากาศอิสราเอลจริงๆนะครับพี่น้องโจมตีใส่พื้นที่ของที่เป็นที่ตั้งตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah สตึมสตึมแบบนี้นะพี่น้องจนทำให้ตากล้องคนนี้ดีฟอกเลยทีเดียว แต่ก็พยายามอัดคลิปไว้นะครับพี่น้อง เพื่อไปลงโซเชียลว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้อง งานนี้ก็ทำให้กองทัพอิสราเอลสามารถกำจัดฐานที่มั่น จุดปล่อยจรวดและคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้อย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอน ที่มีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับเนื่องจากกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เหิมเกริมยิงจรวดยิงอาวุธหนักใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลนะครับทั้งที่รู้ว่าอาวุธของตัวเองนั้นสู้อิสราเอลไม่ได้แน่นอน ยังมาเหิมเกริมยิงอาวุธมาใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลอีกนะครับเพื่อช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทำให้กองทัพอิสราเอลไม่มีทางเลือกนะครับ จึงตอบโต้ให้สาสม โดยการใช้อาวุธหนักต่างๆ ที่มีโดยเฉพาะเครื่องบินรบเทพนะครับโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah สตึมสตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสไม่ให้มีโอกาสมาโจมตีประเทศอิสราเอลหรือโจมตีได้น้อยลงนะครับพี่น้องจากการถูกโจมตีตัดกำลังจากกองทัพอิสราเอลแบบนี้นะครับซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนโดนไปเต็มๆควันฟุ้งสักขนาดนั้นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือเยาวานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เอง ก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ